พอกันทีพวกเธออ่ะ บอกเตือนกี่ครั้งแล้วอ่ะสุดท้ายก็ไปมีเรื่องกันอ่ะ มีอะไรจะเถียงไหม
ไม่ครับ
ครูใจดีมากไปใช่ไหมอ่ะฮะถึงทำแต่เรื่องเดิมๆอ่ะเอาแต่มีเรื่องอยู่นั่นแหละ
เออ
ครูเหนื่อยนะเหนื่อยที่ต้องมาคอยเตือนพวกเธอเนี่ย รู้ไหม ว่าพวกเธอที่มีเรื่องกันคราวเนี้ย มีคนเข้าโรงพยาบาล
รู้ครับ
แล้วมันเพราะอะไร เพราะพวกเธอไปมีเรื่องกันไง
เออ
สนุกไหมกับการมีเรื่องอ่ะ ต่อยตีกันได้ทุกวี่ทุกวันสนุกไหม ครูพูดเลยคราวเนี้ยครูไม่ใจดีแล้วครูทนมามากพอแล้วที่ใจดีกับพวกเธออ่ะ ในเมื่อใจดีแล้วเหลิงกันใช่ไหม ต้องเจ็บตัวใช่ไหมถึงจะจำอ่ะฮะ มันต้องใช้ความรุนแรงเหมือนที่พวกเธอทำไหม ขอโทษนะแต่ ครูไม่ไหวอ่ะ ครูครูขอใช้ความรุนแรงเหมือนที่พวกเธอทำบ้างแล้วกันนะเผื่อพวกเธอจะจำใส่สมองพวกเธอบ้างอ่ะ ดีม
ครับ
มานี่ เราว่าพี่ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ทำไมไม่ห้ามน้อง
เฮีย
ครับ
ตายแล้ว
เฮีย
โอ้โห โอ้ยรอบหลายรอบด้วย
เออ
โอ้ย
เฮีย
คนต่อไปซอส
เอาเอา
โอ้
โอ้โอ้
โห
ครับครับครับ
เราก็อีกคน
เออ
เลือดร้อนกันมาจากไหนฮะ
โอ้โอ้โอ้
เลือดร้อนกันอยู่นั่นแหละมีแต่แผลกับตัวเนี่ย
เจ็บ โอ้ย
กูนั่งแล้ว
โอ้
เด
นั่งก่อนจะไม่ได้นั่ง
ครับ ครับ
เราบะตัวดีเลยเด
เอ่อ
ไอ้สามเก้งสามหน่อเนี่ย
ครับ โอ้ยโอ้ยครับครับ
เนี่ย เดเอ็กปื้ม
อื้อหือ
เออ ตุด
โอ้ย
นั่งก่อนจะไม่ได้นั่ง
มานี่อีกที
อื้อหือโอ้โห
อะ
อุ้ย
ระบม
ใครจะก่อนไหมมีใครจะมาก่อนไหม
อ่า เออจ๋าตูเป็นฝีมึงก่อนเลย
โอ้โหอย่างเงี้ย
ปื้ม
ครับ
กวนตีนครูอยู่ได้ทุกวี่ทุก
อ้า
อืม
วันพอครูใจดีหน่อยก็
อ้า
เป็นตะเหลิงไอเด็กนี่
อืมเน้นเน้นไอ้นี่ตีได้แล้ว
อันนี้ตีนะอ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยของแถมมามามา ตีเบาๆอาจารย์ตูเป็นฝี
หืมแตกแน่
ไม่น่าเบา
เอาตีตัวตีมือแทนไหม
ได้จ้ะได้ได้
มาเด็กชายเอ็กซ์
มือฝาก
ครับไม่เกี่ยวอุ้ย
เราก็เหมือนกัน
มาผมขออีกข้าง
ข้างเนาะ
เอออุ้ยโอ้โห
อ่ะ สองข้าง
โอเคครับผม
สองข้างรอบเนี้ย
เจ็บนี้อีกยาว
อุ้ย
ถือว่าที่ครูเตือนเนี่ยครูสั่งสอนพวกเธอนะที่พวกเธอเอาแต่ก่อเรื่องอ่ะ
ครับ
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 อ่ะครับ
ถ้ามีอีกอ่ะมันจะไม่ได้ไปแค่ถึงผู้ปกครองมันไปถึงระดับของผอด้วย
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
ถ้าพวกเธอโดนไล่ออกก็นั่นแหละครูไม่ช่วยแล้วมันคือสิ่งที่สมควรแล้วที่ว่าพวกเธอจะโดนอ่ะไป
ครับ
ออกไปได้ละ
อืมไม่นะโอ้ยเจ็บมือครับ
เอ็ก อยู่กับครูก่อนครูมีเรื่องต้องคุยด้วย
อ่า อ่าได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะไปก่อนเลยนะพี่
เออเออเออเชี่ยทำไมวันนี้เขา
โอ้
ซีเรียสจังอะ
อืม
อาจารย์เขา
โอ้โฮ คนอื่นคน
ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าอาจารย์เขาดุขนาดนี้นะ
โอ้
แล้วตีตีเจ็บกว่าอาจารย์สกายอีก
ส สติแตก ของจริง
โอ้
แล้วทำไมเอ็กมันไม่ออกมาพร้อมเราวะ
บอกเลย
เออนั่นสิพี่
นั่นนะดิพี่
เอ้ย
มีเรื่องอะไรเปล่าวะ
นั่นดิแต่
นั่นดิ
เราก็ไปตีพร้อมกันเอ็กก็ไม่ได้ผิดอะไรหนักไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออเอ้ยพี่
นั่นสิ
เอาจริงๆก็เขาเป็นคนห้ามเราด้วยนะ
ใช่
เออ
แล้วเราจะไปเยี่ยมไอทีวันไหนดีอะมันโดนหนักอะ
อืม
เย็นนี้ไหมพี่
เย็นนี้เหรอไว้ว่ากันแล้วกัน
อืม
ตอนนี้กำลังช็อกอยู่ว่าทำไมครูเบลกลายเป็นอีกคนวะนะแบบฉันน่ากลัวว่ะ
เคพี่ ครูแกแบบ
อืมเอ้ยแต่ผมว่าผมมีทฤษฎีอย่างหนึ่งนะพี่
แกเปลี่ยนไปเลยอะ
ฮะ
ผมว่าเป็นเมน
ไม่พี่ว่ามันวันนี้อาจารย์เขาแบบเหมือนแบบ
แกเหลืออดแล้วแหละ
เอ้ยเอาหน้าพี่ผมผมว่านะเอาจริงก็แบบเคยได้ยินที่คนอื่นเขาพูดกันมาว่าคนใจดีที่ใจดีที่สุดอ่ะบางทีเขาโกรธทีอ่ะน่ากลัวที่สุดเลยนะ
เออ
เออก็จริง
เอาแบบไม่กล้าแบบไม่กล้าแหย่เขาไม่กล้าแบบแซวเขาเลยอ่ะ
นั่นดิผมจะโดนอะไรไหมเนี่ย
เงียบกันไปตาม ๆเลยเมื่อกี้
มึงอะน่าน่าจะหนักอ่ะมึงไปจีบลูกเขาอ่ะ
เอาไหมอ่ะผมแบบผมไม่ได้จีบ
เอาไม่ไม่รู้แล้วว่าเรียนคาบไหนเนี่ยสรุปคาบนี้เรียนห้องไหน
อาชอบก็บอก อื้อฮือ โดนจนสมองเบลอแล้วพี่
ข้างบนมั้งพี่
ข้างบนใช่ไหม
นาจะขบวนมั้งพี่
อื่มรู้สึก
ไป
กลับบ้านไปทายาด้วยนะพี่คงลายแล้วล่ะ
ไป
ไปหาไอทีก่อนไอทีโดนหนัก
คนอื่น คนอื่นโดนตีตูด ผมโดนตีหัวหมายความว่าเนี่ย
อืม
มันเย็บเย็บกี่เข็มอะไอทีเอาไม้เข้าหัวมันอ่ะ
โอ้โฮ เยอะอะ
แล้วไงทีไปโดนหนักคนเดียวแหละ
ไปซ่าสุดไง
โอ้ยออมออม
หืมว่าไง
ออมได้ยินข่าวยังอ่ะพวกอ่าพวกเดย์พี่ดีมอ่ะไอ มีพี่คนหนึ่งอ่ะที่เขาตีกันแล้วเขาเข้าโรงพยาบาล
เฮ้ยจริงเหรอใครอ่ะ
อืม เอ่อชื่อทีมั้ง มั้งนะ
อืมคุณคุณอยู่ใช่ที่หัวดำๆหน่อยวะ
เออใช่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 คิดว่านะ อืม
อ๋อ
นะคะที่ติดต่อไม่ได้
เราเป็นไงมั่งอ่ะ
ก็คงอยู่โรงพยาบาลไปสักพักเลยมั้งเท่าที่ได้ยินมาน่ะ
อืมอ๋อ
อืม
เรามีใครเป็นอะไรอีกไหมอ่ะ
ก็ ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรหนักมากนะ
อ๋อ เออเราไม่เข้าใจอ่ะจะตีกันทำไมอ่ะ
ใช่ เนอะ
อืม
อืม
ออม ทำไมต้องเมินกันด้วยอ่ะ
ก็ ไม่มีอะไรให้คุยนี่
เดี๋ยวนี้ปากดีเหรอ
จะเกินไปแล้วนะพี่บอย
เฮ้ยไอเด็กใหม่เงี้ยปากไปดิ
ทำไม
อ๋อมีไอเดย์ไทยละสิ
อีอ้อย
อุ๊ยเล่นแม่กูเลยเหรอ
พี่อย่ามายุ่งกับพวกหนูได้ปะ
จะยุ่งอ่ะทำไมอ่ะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออไอออมไอโมไปไปไปเรียนไปเรียนได้แล้วไป
พี่มาก็ดีแล้ว
อ่ะ
ไอพี่บอยนี่หลายรอบแล้วนะ
ฮะ
อ่ะ
ฮะไอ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 พี่บอยเรียกดีไม่ต้องมีคำว่าพี่ก็ได้มั้งไอ้ก้าวมึงดูน้องกูดิ
เออเออเออใจเย็นใจเย็นปล่อยน้องกูไปเถอะเออไปไปไปเรียน
เออเออเออ
เอาเอายังไม่ไปไปดิ
เออรู้แล้วจะคบเพื่อนก็หัดดูหน่อยนะพี่ขออะ
เออ
เอาเอาเอานี่ไม่จบใช่ป่ะ
นี่ไม่จบแล้ววะ
อ้ายไปเหอะออม
ไปนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝากไปก่อนเดี๋ยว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 
เออไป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 
เออกูรู้แล้ว
พี่ดีมพี่ผมว่าเราเลิกตีกับพวกเขาเหอะ
อืม
อยู่บ้านนะ
ไอ้ปื้มไอ้ซอยคิดไง
อ๋อผมก็ไม่รู้แล้วพี่ก็มันไม่มีเหตุผลเลยให้ตีแล้ว
อืม ก็ นั่นดิ
บอกมาบอกกูคิดว่าพวกคิดว่ากูอยากตีมากเหรอ
แต่ไม้ยังอยู่
เออ
เอาถามดิคิดว่าพวกกูอยากตีมากหรือไง พวกกูเคยไปหาเรื่องใครก่อนหรือไง
จริงก็จริงก็
เออ
อืม
จริง
นะอย่างที่ไอ้แว่นบอกเลยนะเห็นไหมจริงใช่ไหมไอ้แว่นไอ้ปื้ม
โอ้โห
ลืมชื่อแล้วเหรอนะ
โอเค
แม่ก็ตอนเอาไอ้เอ็ก
อะ
อ้าว
มานี่
อ้าว
นั่งก่อนดิ
อ่าครับ
เออนั่งนั่งนั่งเนี่ยมานั่ง
นั่งนั่ง
โหมึงว่าชิดกัน
อ่ะ
อ่า
เกิน
นั่งเว้นระยะ
โควิดไม่ดีหรอก
เดี๋ยวผมนั่งนี่ก็ได้ผมนั่ง
ห่างกันโควิด
โควิด
เอา
อ้าว
อ่านั่งนี่ก็ได้
เป็นไงบ้างวะทำไมอาจารย์ครูเบลเขาให้มึงอยู่ต่อ มึงไปทำอะไรไว้อะ
เออ
นั่นดิ
อ่านั่นสิ
คือ เรื่องมันยากอะพี่ก็แบบว่าคือพ่อผมอะ
ฮะ
ให้ลาออก จากที่นี่
ลาออกเหรอ
เออ
ใช่
เออลาออก
เพราะว่า เรื่องเกรดไม่ดีไปตีกับคนอื่นแทบทุกวัน สูบมาหลังโรงเรียน
ฮะ
อะไร
ฮะ
สูบ
อะไรนะไออันหลังนี่
มึง มึงมึงไปสูบม้าด้วยเหรอกูไม่เกี่ยวนะอันเนี้ย
ฮะ
อ่าไม่พี่แบบว่าอ่าแบบม้ามันแบบว่าอยู่ข้างถนนเนี้ยของใครก็ไม่รู้ผมก็แบบสูบ
อ๋อ
หมายถึงม้าที่เป็นสัตว์ใช่ไหม
มันมันมันเดินอยู่มันเดินอยู่
อ๋อ
อ๋อ
มันเดินอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อตกใจ
อ๋อ
คือให้สรุปง่ายๆคือว่าพ่อมึงไม่ให้เรียนที่นี่เพราะพวกกูอะไรอย่างงี้เหรอ
ใช่แล้วผมก็ต้อง ใช่ก็ต้องย้ายไปเรียนที่อื่น ครับ
อ๋อ
อืม
มึงโอเคปะเนี่ย
ก็ ไม่เป็นไรพี่ผมก็ โอเคไม่ต้องห่วงผมหรอก
เออมันก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะยังไงเราก็เพื่อนกันอ่ะเราก็ยังติดต่อหากันได้นี่
ไม่ต้องห่วงผมหรอก ยังไงผมก็ได้ความแข็งแกร่งมาจากพวกพี่อยู่แล้ว ผมก็อยู่ในแก๊งพวกพี่พี่ก็รู้เลยว่าผมเป็นยังไง
อืม
อืม
ไม่แต่คือแบบมึงไปแบบนี้ไม่ได้ไงน้อง
อ๋อ
มึงไปแบบนี้ไม่ได้
ได้ยังไง
คืนนี้มีบอลด้วยดูไหม
โห
เอาดิ
โอ้
กินเบียร์ไหม
เอา
ย
น่า
เอาดิ
เลี้ยงส่งไหม
สนใจ
กินครับ
พูดมาขนาด ไปดิ
เอาเลย
เตียง
ไป
ดูดม้าไหม
ฮะ
ไปดิฮะ
โอ้
ดูด
ฮะ
ดูดม้าไหม
เฮ้ยกระทืบพี่แวนนี่ดิ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาแม่งเอาแม่ง
ไอ้เหี้ยกูไม่สนแล้วเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแม่งเอาแม่งดิเอาแม่ง
เอ้
เดี๋ยวก่อน
ยเพิ่งโดน
เอาแม่งดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมผมผมว่าผมยังไม่อยากเข้าห้องปกครองรอบที่สองอะ
ครูเบลบ่นไป เอาเป็นว่าเรา
โอเค
วันนี้ไม่ไปเยี่ยมไอที แล้วกันเพราะว่า
โอ้โห
เอ้า
ไม่ไม่ไม่
เอา โดนงอนตายเนี่ย
คือคือเอามึงก็รู้นี่ไอเดย์ป้ามันดุจะตายห่าเราวันพรุ่งนี้ดีกว่า
เออ นั่นสินะ
เออพี่ทีพี่ทีไม่ตายหรอก
ผมว่ายังไงผมก็ต้องโดนเทศนาจากป้าเขาแน่
เออมัน เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราเลี้ยงส่งกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยบอกไอทีทีหลังว่าเออเอ็กมันลาออกอะไรอย่างงี้
เอ้ย
ๆเออ
พาพี่เอกไปเลี้ยงส่งที่โรงพยาบาล
เออพี่พี่พี่ ผมชวนคนนอกมาด้วยได้มา
เอ้ยยันแน
ถ้าคนอื่นอะ
อันแน่
อันแน่โอ
เดี๋ยวอะไรก่อน
้ มีก็ไม่บอกเราอ่ะเถอะ
ไม่
อย่าเต๋ย
แค่เพื่อน
ฮ่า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 
แค่
โอแค่เพื่อนแค่
ฮ่าฮ่
เพื่อน
ไม่
เพื่อน
ชวนชวนไป
า
อืม
ระวังครูเบลเข้ามานะ
แค่เพื่อน
ระวังครูเบลจะเล่นคุณนะ
เดี๋ยวพี่หมายถึงใครเนี่ย
เออ เอาเอาเอาไปนว่ากูรู้แล้วกันนะกูรู้แล้วกันนะ
อันเน่
อะไรเนี่ย
รู้อยู่แก่ใจรู้อยู่แก่ใจ
ลูกครูเบลอะลูกครูเบลอะ
ไม่ แค่เพื่อน
แค่เพื่อน
เอ้ยเพื่อนเหรอใช่หรือเปล่
แค่เพื่อนอยู่แบบ
แค่เพื่อนแล้วมึงชวนเขามาเลี้ยงส่งเพื่อ
า
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เพื่อนสนิทเออเพื่อน
สนิทสนิทติดว้าวหรือเปล่าแหม
เพื่อนสนิทไงไม่
เอ้ย
อืม
ไม่วันนี้เขาอารมณ์ไม่ดีอยู่นะครูเบลอะแล้วมึงพาลูกสาวเขาเนี่ยไปบ้านกูเนี่ยถ้าซวยทำไง
แค่ เพื่อน
ตายไม่ได้ตายดี
แค่เพื่อน
มึงแน่ใจ
เออ
เพื่อน
แค่เพื่อน
ตายตายไม่ได้ตายดีไม่
เพื่อนเพื่อนเขา
พี่ดี
ไม่ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เห็นผมเป็นเพื่อน
พี่ดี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 
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
หืม
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
เออ
นี่
ฟังนะ
นี่
ถึงผมจะจีบเขาอ่ะเขาก็ไม่เอาผมหรอก
โอ้โห
ทำไมจะไม่เอามันดูมีใจมากเลยนะ
เออต้อง
จริง
อะ
ลุยลุยต้องลุย
ลูกครูเบลอะดูมีใจกับมึงมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ยา
ไอ้วันที่มึงไอ้ที่ไอ้พวกกางเกงน้ำเงินมาตีอะ ไอ
โอ้ย
ชื่ออะไรวะไอโมเออถ้าโมไม่มาบอกอ่ะพวกกูกูกูก็ไม่รู้นะว่าพวกมึงโดนกระทืบอ่ะ
เฮ้ยเขาก็คงเห็นแค่ผมเป็นเพื่อนน่ะแหละ
โอ้ยเออตี
วิจริงหรือเปล่า
ไม่ได้หรือเปล่า
ไหนขอจับเสียงหัวใจหน่อย
แต่ก่อนหน้านั้นผมไม่ได้จีบเขา
โอ้
อุ้ย
แล้วมึงจะไปรับยังไงมึงจะไปรับยังไงอ่ะวันนี้กูมีไปรับออมแต่แต่มึงอาจจะไปรับยังไงมึงมีรถหรือเปล่า
เฮ้ย ฮะ อ่า
เนี่ยเป็นเด็กไม่มีรถแล้วยังจะไปรับสาวอีกโอ้โหดูดิ
เอ้ย
ไม
โอ้
่
นั่งรถกระป๋องกลับบ้าน
โอ้ นี่แค่แบบอ่าอะไรวะ
โอ้ เสียงดังป้องแป้งป้องแป้งไง
จับเขาใส่กระสอบทรายแล้วก็แบกไปเลย
นี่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 เนี่ยไอไอไอเดียอาจจะไปรับแบบนี้นะไอเอาอะไรวะไอขวดพลาสติกอะใส่ไอล้อล้อจักรยานแล้วปั่น
อ๋อจับเขาอะไร
อะไรแกอะไรอะฮะ
โอ้โห
อ๋อพี่พี่เอ็นเอ็นเอ็นแล้วแบบรู้สึกสงสารอ่าเดี๋ยวให้ยืมรถ
เฮ้
โอ้
โอ้โหนี่ผมต้อง
ย
ย
ดีใจใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมึงขับเป็นเหรอไอเด
เนี่ย
อืมนั่นสินะ
ให้โมขับนี่กูฮาเลยนะให้ผู้หญิงขับให้เนี่ย
เอ้ย ผมขับเป็นผมขับเป็นผม
โอ
แน่ใจ
้
พี่ซอสเคยสอนผมแล้วไงใช่ไหม
ตอแหล อีกแล้ว
เออก็ใช่แต่รอบล่าสุดที่
โอ้
เอ้ยพี่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเห็นไหม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ที่ครูเบลที่ครูเบลพูดถึงว่าแผลพี่ไอแผลพี่ซอสเต็มตัวนี้ไม่น่าจะใช่เรื่องตีน่าจะล้มรถวันนั้นมากกว่า
เอ้ยไอ้ปื้ม
ลมไปแล้ว
เฮ้ยมึงจะมีอารมณ์ตลกอีกเหรอไอ้เหี้ย
โอ้
น้องเราเข้าโรงพยาบาลแล้วด้วย
โอ้ยพี่ไม่ตายหรอก
โอ้โหไม่หัดสำนึก
นั่นพี่
เอาเป็นว่าเอางี้เดี๋ยวพวกมึงอ่ะไปเจอกันที่บ้านไปไปรอบ้านกูเลยเดี๋ยวกูกับไอ้ไอ้เดย์เนี่ยเดี๋ยวจะไปรับ
เออ
เด
<laughs> ออมกับโม ไป
โอเคโอเคครับ
แยกย้ายไป
ได้ได้ไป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 แล้ว
ไป ไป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 
เอ้ยในตู้เย็นมีพวกโค้กอะไรก็หยิบได้ก่อนเลยนะขนมอะไรเงี้ย
ได้ครับ
สั่งอะไรสั่งได้เลยไป
โอเคพี่
ทุบตู้เลย
ไอเดย์มึงมาเอ้าเอากุญแจอ่ะ
อ่ะ
กุญแจรถ
กุญแจ
เออ
นั่นดิ
เอา
ไอไอไว้ไว้หน้ารถมอเตอร์ไซค์เหมือนเดิมป่ะซอส
เออใช่ใช่มาเลยพี่
เออโอเคไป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 
อ๋อ
ตามมาสิ
พี่ดีมพี่
อะไร
ว่าแต่พี่ดื่มเบียร์ได้เหรอพี่ออมไม่ว่า
ไม่ว่าหรอก
อ๋อก็ได้
เออ
อื
เอ้ยโมโมดูนี่ดิโม
ม
อะไรอ่ะไหน
อ่ะ อ่ะ
นี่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 
อืม
เออ ออม
อะไร
โอ้ไม่ต้องขึ้นเสียงก็ได้
มีอะไร
เงียบปากไปเลยมึงอะ
เอาเอาเอา
ถ้าจะมากวนส้นตีนก็เชิญเลยค่ะ จะไปไหนก็ไป
เชิญมานั่งข้างๆหรอ
อืมเชิญไปไกลๆส้นตีนนะคะ
อุ้ยแหมก็ก็ก็จะมาขอโทษออมไงที่พี่พูดแรงกับออมไปอ่ะ ก็ก็พี่ชอบออมอ่ะพอพอพี่พอพี่เห็นออมไปกับดีมตลอดพี่พี่โมโหตลอดเลยรู้ไหมเนี่ย
กี่โมงแล้วอ่ะ
อืมสามโมงแล้วสามโมงแล้ว
อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าเมินกันดิเฮ้ยเดี๋ยว เลิกเลิกเรียนไปไปไปไหนกันไหมแบบไปเที่ยวกันไหมแบบเดี๋ยวพี่พาไปดูหนังอะไรเงี้ย
อืมเราไปรอพี่ดีมกันเลยปะ
โอ้โห
อืมเราก็คิดว่างั้นอ่ะไปไปไปกัน
อืมไปปะ
เห็นหัวกูไหมเนี่ย
อืม
งานเลี้ยงวันนี้ตอนเย็นเนาะ
เดย์มารับโมปะ
ใช่ใช่มารับนะก็น่าจะงั้นอะ
อืม
ไอ้เดม
โอ้พี่ใช่โรงเรียนนี้ป่ะ
ใช่ใช่ถึงแล้วจอดรอตรงนี้แหละปกติก็จะจอดรอตรงเนี้ย
โอเคพี่
รอออมมา
ครับ
แล้วเออแล้ว
เออ
คุยกันนานยังเนี่ย
ฮะ
โมเนี่ย
เอ่อ เอ่อ ก็ไม่ไม่นานครับไม่นานก็เป็นเพื่อนกันน่ะเออ
อืม เอาดีๆเอาดีๆอันนี้แบบพี่น้องคุยกันแบบไม่มีเพื่อนละ
เออก็ สักพักแล้วครับ
ก็ ชอบเหรอ
อ่า
ไปคุยกันตอนไหนอ่ะ
อ่า อ่าคือก็นิดหน่อยครับ ก็พอดีแบบอ่ามันมันไปเจอกันแป๊บนึงเออ
อ๋อ
เออ นั่นแหละครับเอามาได้ช่างมันเถอะ
เออก็ไม่ได้ว่าอะไรก็รักกันนานๆแค่นั้นแหละ
เออก็ว่าไป
อย่าทำเขาเสียใจอะไรก็พอ
พี่ดิมพี่ดิม
อะไร
พี่พี่ไปเร็วๆพี่อย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามเร็ว
อ่ะ ไปไหน
พี่ไปเร็วๆเถอะนะ
เอาเอาไปไปไปเอาไปไปเอา
เร็ว
ขึ้นมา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 
อะไรอ่ะเอาพวยไอ้นั่นน่ะดิ
พี่ก็พี่ก็ดูดิ
เอาไอเดมาดิเร็ว
เฮ้ย
เร็ว
เอามาดิไอเดเร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะก็มาดีว่าไออ่อนโอ้
เอาโอ้โหตายห่าแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเด้
เร็ว
โอ๊ย
เข้าซอยนี้
โอ้อะไรเนี่ยพี่ โอ้เนี่ยโมโมโม
ถึงแล้
จะถึงแล้วนะ
ว
มามา
เดเปิดให้หน่อย
อ๋อ โอ้อะไรอ่ะแป๊บนึงอ่ะโมลงมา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 ตามมาตามมา
อ่า
ดูมันดูมัน กูกูบอกให้เปิดโอ้โห
เชิญเลยครับ
ไม่เป็นไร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 
เอ้ย ก็พี่เข้าเองเลยปกติผมไม่ได้นี่ไงเออไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เอารถไอ้ซอสเข้ามาด้วย
เอาอะไร
เดี๋ยวซอสโกรธนะมึง
โอ้
เร็ว
มันเอาเข้าด้วยเหรอพี่
เออ เร็ว
โอเค โอเคไป
เข้ามาทางนี้สิไหนๆก็เข้ามาทางนี้แล้ว
อ๋อก็ได้ก็ได้แต่ประตูข้างหน้าเปิดแล้วนะพี่
แต่ประตูทางนี้เปิดอยู่นะ
อ่า
เออ
ครับ
มามามาเชิญเชิญทำตัวเหมือนบ้านตัวเองนะ
โอ้ย
แกงส้มครับแกงส้ม
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวบอกให้ซื้อก่อนไม่ใช่ให้เมาก่อนอะไรพวกมึงเนี่ย
แกงส้มนมเหล้าครับแกงส้มนมเหล้าครับกาแฟ
เอ้ยพี่พี่ พี่เอาไป
เดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
ไหนๆก็มาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไป
อันนี้คือ
เอาไปเอาไป
อันนี้คือกงเล่ากันแล้วเหรอ
เอาไปเอาไปเอาไป
มันกงก่อนพวกเราเลยเนี่ย
เอาไป
ไอ้ทุกคนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเด
เออ
แนะนำให้รู้จักก่อน อ่าคนนี้
เออ
ฮะ
ไม่อยากรู้จัก
ออมนะแต่เอ้ย
รู้จัก
เฮ้ย
กระทืบพี่เว้นเร็วไอ้พี่เว้นกระทืบกระทืบ
เออ
ไอ้เหี้ย
เรื่องมั้ง
เอาโอ้ยกูต่อยไม่โดนโดนไม่ได้สู้กูไม่ได้แต่
เฮ้ยเดี๋ยว
เออ
เดียวไม่สั่นไม่ได้ไม่ได้
โม
ไม่ถึงเหี้ยอะไรหรอกแต่
ฮะว่าไง
กระทืบกระทืบ
กลับบ้านตอนนี้น่าจะยัง้ทันนะ
เอ ยอย่าเพิ่งกลับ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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ก็ว่างั้นแหละ
ฮะ
อันนี้ออมนะเหมือนที่พวกมึงเคยเห็นแล้วแหละแต่คนนี้น่าจะยังไม่เคยเห็นนี่ชื่อโมนะเด็กเด็กเด็กไอเดมัน
เออ หัวมันเหมือนวิปครีมเลยอะพี่
ใช
เด็กไอเดเด็ก
่
อ่า
ไอเดเด็กไอเด
หัวเหมือนวิปครีมเลย
เฮ้ยไม่พี่เพื่อนเพื่อนเจ๊
โอ้
เพื่อน
เจ๊
เอา
โอ้
เพื่อน
เอา
ตกใจโอ้
พี่ทีมพี่พี่พาพี่พาไอ้ป้ามีงอกมาจากไหนนะ
เพื่อน
โอ้
ฮะ
รู้ว่าทื่อไหมพี่
มึงไม่ด่าเขาอะมึงด่าเขาหน่อยไม่ได้นะสมัยนี้ไม่ได้ไม่ได้เงี้ยหรอสมัยนี้ไม่ได้
กระทืบไอ้แว่นไอ้แว่น อ่ะอันนี้ถามถามโมก่อนถามโมก่อนคิดคิดกับเดย์เป็นเพื่อนหรือเปล่า
ฮะ ฮะ อ่าก็ก็แค่เพื่อนแหละ
เออ
โม
พี่
เอาแบบที่บอกกันดี
โอ้โหไอเดย์เศร้า
โอ้โห
โมตอนแรกที่ถามไม่ได้โมไม่ได้บอกงี้ไม่ใช่หรอ
ฮะ
ไม่เดี๋ยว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 เรา เราเราสัญญาว่าเราจะเงียบๆไม่ใช่หรอ
ไม่ ไม่โม
เดี๋ยว
ขนาดนี้แล้วบอกไปเถอะ
ไม่ได้ไหมอ่ะ
โมเราเห็นนะเมื่อกี้
เออพี่
เอ้ยไม่
ตอน
อะไ
เอ้ย
มา
ร
เขินเขินไอ้นี่เขิน
เอ้ ย
เอ้
อะไรเนี่ยพี่
ยพี่โมมีเขยกันด้วย
ผมไม่เกี่ยวเปล่า
พี
พี่ดีห้องน้ำไปไหนนะพี่
่
เออข้างบน
เออ
โอเคก็เดี๋ยวผมมา
เออพี่
โอ้ย
มาเต้นกันดีกว่า
ถ่ายถ่ายลง TikTok ไอ้ปื้มถ่ายลง
หืมพี่ซอส
TikTok
ไปเอาเอาเอาแบ็คเมลเอาแบ็คเมลแบ็คเมล
ได้เลยได้
เดี๋ยวนะไอ้แบงโมแบงเมลนะ
เออ
เออไม่มีนะครับไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
เอาสรุปยังไงเนี่ยสองคนเนี้ยยังไง
เออ เออ ก็
เออ
ก็
ก็ก็
คุยคุยกันแล้วค่ะ
ก็
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แม่นดูดิมันบอกว่าจะคุยกันแล้วอ่ะเฮ้ย
โอ้ ย ไม่ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้อง
เอ้ย
อ๋อ
พูด
เอ้ย
เฮ้ยฉลองฉลองฉลอง
เฮ้ยอะไรวะ
ยันลือ
ฉลอง
อะไรอะไร
ว้าวเอ้ยน้องกูมีแฟนแล้วน้องกูมีแฟนแล้ว
เอ้
เอ
ย
เอ้
ะอะไรอะพี่อะไรใครมี
เฮ้ยอันนี้อะไร
ย
แฟนอะ
เนี่ยใครซื้อมาเนี่ย
แล้วนมกล่องใครไม่แดกนม
ใครซื้อมาอันเนี้ย
นะ
แล้วหนู
เอ้ยไอ้ร้านไอ้นี่เปล่าพี่
อ๋อใช่พี่ผมซื้อมาเองผมซื้อมาผมซื้อมา
เอ้ยนั่ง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 เลี้ยงส่งไอ้เอ็ก
ผมซื้อมาเออ
ซื้อ
เว้ย
เอาเลยเอาเลย
ซื้อมาจากอะไรนะซื้อมาจากร้านไอ้ร้านคาเนชั่นอะไรสักอย่าง
เออแล้ว
เอาไงดี
มั้งได้ข่าวว่าไม่อร่อยไหมเนี่ย
ใจเย็น
โอ้โห
เนี่ยมึงเห็นไส้กรอกว่าที่ปิดดิน
เอาเข้ามาดิ
เออเออ
ออมเข้า
มา
เออ
มาดิ
มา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 นั่งมานะมันมามานั่งนี่มาโซฟาก็ได้เนี่ยมา
เนี่ยขี้ดินเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยจะเล่น
มามา
เอ้
โซฟาเลยเหรอเฮ้ย
ยเอ้
เออ
ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเดเด
่
เอ้ย
ฮะ
โซฟา basic ไปต้องขอบโต๊ะ
เดี๋ยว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 กูแค่เชิญเขามานั่ง
อ๋
นั่งนี่ไง
โอ้โหเอาซะ
อ
ก็นั่งนี่ไง
กูดูเหี้ยเลยเนี่ย
ก็นั่งเนี่ยเออ
ทำไมต้องนั่งโซฟานั่งนี่ไง
เออนั่งขอบ
เออ
เนี่ย
เออ
โต๊ะเลย
ถ้าถ้า
มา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 นั่งมา
ไม่ไม่ไม่ถ้ามึงชอบ outdoor ก็ข้างนอกก็ได้
เนี่ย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 
เออ
เฮ้ยไม่
เนี่ยเนี่ยโต๊ะแล้วเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
น้องเขากลัวหมดแล้วเนี่ย
ถังขยะก็มีเนี่ย
ที่พร้อมเลยพี่ข้างนอกอ่ะ
อาจจะหรือจะไปกินกันข้างนอก
โมจะกินอะไรไหม
ว่าแต่ผมมีคำถามอ่ะพี่
เฮ้ยไม่ได้
ฮะ
เออ
ใครเก็บ
ก็น้ำเปล่าก็ได้นะ
แล้วใครเป็นคนเอามาวาง
อ๋อพี่ดีมเก็บเจ้าของบ้าน
นี่นี่ไอ้นี่ไอ้นี่วางไอ้นี่วางไม่ได้วางไม่
มึงเลย
เออพี่ดีมพี่
ไม่ไม่มึงอะมึงอะมึงอะไม่ตึงที่
ฮะ
บ้านเรายังมีน้ำเปล่าเหลือไหมอ่ะ
นั่นหรอทำไม่ตึงที่นั่นหรอไม่ตึงที่นั่นหรอไม่ตึงที่นั่นหรอ
น้ำเปล่าไอ้ยใจเย็นเอ้ยไอ้ปื้มมีน้ำเปล่าวะน้อง
โอเค
โมเรากลับบ้านเถอะ
อืม
เอ้ยอย่าเพิ่งกลับ
มีแต่นมอ่ะพี่
ไม่นะ
มีแต่นมมากินนมไหมอะ
อ๋อ
เออนมสด
น้ำน้ำเปล่าน้ำ
เอ่อ
แล้วกัน
เปล่ามีน้ำเปล่ามีน้ำ
โมกินนมแทนไหมอ่ะ
เอ้ยนี่นี่
เปล่ามีน้ำเปล่ามี
แต่ดื่มนม
นี่โค้กโค้ก
ก็ได้นะ
น้ำเปล่ามีน้ำเปล่ามีน้ำเปล่า
ดื่มนมเยอะๆตัวจะได้สูงสูง
นี่นี่นี่โค้กโค้กใครอยากกินโค้กนี่นี่
เออกูจะเล่าให้ฟังตอนกูไปรับโมไอโมกับออมอ่ะพวกไอ้บอยจะเล่นพวกกูอีกแล้ว
ว่า อ่ะ
เอ้าแย่เห
โอ้เอาเงี้ยเห
โอ
รอ
รอพี่ไปเล่นแม่งเลย
้ย
เอ้ย
สัก
ใช่
ไปไปไป
มึงเพิ่งโดนครูเบลดุมาเองนะ
ไปไป
เออ
มึงไปไหนแว่นมาดิเร็ว
โอ้ยเลิกเรียกผมไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเคได้เรียกปืมแล้วกันน้อง มามานั่งนั่งข้างหลังดีกว่านี่มานี่นี่นี่นั่งนี่ดีกว่า
เอาพี่ดีมชอบเอาดอเหรอพี่
เออชอบเอาดอพี่แหม
เออจริงจริง
นั่ง
รสนิยม
โอ้
ข้างนอกข้าง
ดีจริงๆเลย
ยเพิ่งรู้
ในมันคนเยอะมันอึดอัด
เนี่ย
อ๋อ
เออแต่ก็ออกมาหมดเลยไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อ นี่นี่นี่ตรงนี้มีที่รับให้กับเดย์ด้วยนะนี่ตรงนี้
อ๋อ
พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
พอสักทีเถอะนะ
นี่นั่งตรงนี้ไงใครไม่อยากนั่งตรงนี้มึงไปเนี่ยไปอยู่บนระเบียงนั่นนะแล้วมองพวกกู
มาโม มานั่งตรงนี้มา ตัดให้เลย
เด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 ฟังพี่หน่อยเด
อ่าขอบคุณ
เอ้ยฟังกูฟังกู
นะ
นะ
ขอบโต๊ะไอสัตว์
เฮ้ยนี่ของ
ไม่
เชื่อกู
ไม่ไม่ไม่
เหอะ
advance กว่านั้น
แล้วน้องเขากลัวแล้วเนี่ย
กูกูเมาหมดแล้วตอนนี้
เออออม
ใครเป็นพี่เป็นน้อง
หืม
เราก็กลับดีกว่าไหมอะ
เฮียไม่สนใจนะ
เอออย่าเพิ่งกลับใจเย็นอย่าเพิ่งกลับเลี้ยงส่งไงเลี้ยงส่งยังไม่ทันได้กินอะไรเลยอันนี้มาอะวาง
เออกลัวแม่ว่า
เอาโยนโยนโยนเย็ด
นี่
เอ้
แม่
ย
โยนเย็ดแม่มามา
เอ
อ่ะออมมานั่งออมมา
้
เย็ดแม่แม่มา
นั่งอ่ะโมมานั่งอ่ะ
ยาลู
นั่งด้วยกันก็ได้อ่ะ
เอ้ยนั่งดีวะเฮ้ยยืนนะเดี๋ยวตะคริวแดก
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นั่งก่อนก็ได้นะเออนั่งก่อนนั่ง
เย็ดแม่
ใจเย็นใจเย็น
นั่งนั่งนั่ง
โอเค
เด็กไอเดย์มันเลยนุ้ยใจเย็นใจเย็น
อ๋อ โอเคโอเค
ไม่เคยตะคริวแดกเหรอ
มึงเหงาหรือมึงเหงาเนี่ย
นั่งกันเลยพอดีพวกพี่นั่งไม่ได้
เออโอ้ยพี่อะไรโอ้
โอ้มึงเอาว่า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 
บ่นนะว่ามาดิมาดิโอ้
เอ้ยอย่าตี
พี่
มาดิมาดิ
กัน
ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
มาดิ
อะไร
ช่วยทำตัวให้มันปกติหน่อยได้ไหมพี่คือคือคือเขาลูกอาจารย์เบลเลยนะเว้ย
โอ้
ครับ
เฮ้ยมึงหุบปากมึงเอาเบียร์
ครับ
เออว่ะพูดถึงอาจารย์เบล
ไปแดกไอ้สัตว์มึงหุบปากมึงเอาเบียร์ไปแดก
ฟ้องดิฟ้องฟ้องฟ้องลูกเขาดิ
ฟ้องดีฟ้องดี
ตี
เอ้
ฟ้องดี
โคตรเจ็บ
ยมองเลย
ฟ้องดีฟ้องดี
เลย
มองเลยเอ้ยมันดึง
ฟ้องดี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 
มันได้เหี้ยแล้วเราเบื่อเบื่อ
เออโมแม่โมอ่ะตี
เดี๋ยวแบบ
ทางโมกลับบ้าน
โคตรเจ็บเลย
เดี๋ยวส่งเดี๋ยวเรา
เออ
ตีโคตรเจ็บเลยอ่ะ
เนี่ย
เอ้ยเนี่ยเนี่ยไม่มี
วันเนี้ย
เนี่ย
ใครแดก เลยอะ
เนี่ยเนี่ยมีอะไรกัน
ฮะ
ไม่รู้ไหมเนี่ย
นะ
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
ไม่เป็นแฟนกันเป็นแฟน
อะ
อ๋อ
กัน
โม
อ๋อ
อ่ะ
ไอเดมึง
พูดจริงเหรอโม
ไปทำน้องเขาเหรอ
ไม่ ไม่ ฮะไม่
เออ
เอายังไง
ไม่ครับไม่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 
อ่ามีพิรุธ อะไรอะเนี่ยพี่มันเป็นอุ
โอ้
เอ้
บาย
พี่ถามโมได้เลยมัน
ย
พิรุธ
ไม่มีอะไรกันใช่ไหมเรา
เนี่ยเนี่ยพี่ดีพี่พี่เห็นว่าเนี่ยระเบียงพี่เนี่ยมัน
เอ้ย
ใช่
เปียกๆอยู่เนี่ยเห็นปะ
เอ้ยใครมีเบียร์ในตัวบ้างใช่ใช่เจพูดจริง
<laughs> มึงเยี่ยวแตกหรือเปล่า
อ่าคือว่า
ว่ามีระเบียงไป
หนูเพิ่งมาบ้านนี้เป็นครั้งที่สองเลยนะคะ
อ่ะนั่ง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 ฮะ
ฮะ
ฮะครั้งที่สอง
นะ
อะไรนะ
อะไรพี่
ไอเดมึงก็
แล้ว
ครับพี่สอง
มีคุยกับกูแล้ว
เจ๊โอ
เดี๋ยวฟังก่อน
สัตว์มึงก็คุยกับกู้แล้วยัดเก้
ย
ฟังก่อนฟังก่อน
เยี่ยไปดี
มึงคุยกับกูแล้วสัตว์มึงพา
ฟังก่อน
ดู
โอ
ใครมาครั้งที่สองเนี่ยไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยว นั่งก่อนค่ะ
้
อะ
คือ
ก็ว่าทำไมระเบียงเปียกโอ้
คือมาตอนที่มา
เอ้ย
โอ้เอาดอก็ไม่บอกแหม
อ่าคือจะบอ
พี่ดีม
ฮะ
กว่า มามาตอนที่บอกว่ามาบอกว่าพวกพี่โดน <chuckles> โดนกระทืบกันไงคะ
อ๋
เออ
อ๋อ
อ๋
อ
เอ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะ
อ
อะไรซอนมึงเป็นอะไร
เห็นไหมไม่ฟังผมเลยเนี่ย
อ๋อ งั้นแสดงว่า
โอ๊ย
เพื่อนพี่ไหวไหมเนี่ย
ไอ้ซอนมึงเมา
งั้นแสดงว่าไอ้ที่ระเบียงพี่เปียกๆเนี่ย
เออ
อันนั้นน่าจะเป็น
ผมว่าไอ้ที่ระเบียงพี่เปียกๆเนี่ยผมว่าน้ำ
เออจริง
อันนั้นน่าจะเป็นคู่
น้ำค้างน้ำค้าง
พี่
พี่แล้วแหละ
น้ำค้าง
อ๋อ
ไอ้ปื้มเยี่ยวแตก
ไม่
เออเบอร์เยอะแตก
เฮ้ย
อ๋อพี่เพียงแต่
แม่งโอ้
ซอสไม่ใช่
เอ็กเอ็
มึงเอา
เหรอ
กเอ็กเอ็ก
แพมเพิร์สไปใส่ไหมสัตว์ไปดูด
เอ็ก
เออไม่
นมแม่มันมึงอะ
โอ้
ไม่
ยมาดิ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 มา
จะไปดูดนมแม่อะไรเอาเอามึงก็มาดิมาดิมา
เอาเอา
ดิมาดิ
ดิมาดิมาดิมาดิ
มึงเมากันไปมึงขึ้นไปนอนไปขึ้นไปนอน
เฮ้ยเอ็ก
ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอนไป
อ่าอะไร
ว่าอาจจะเป็นอีกคู่นึงก็ได้นะเว้ย
อืมใครเนี่ยอ๋อ
เขาเขาเขาแบบพากันมาที่ห้องแล้วนะเว้ย
ไม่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 ถามออมได้แค่มาดูหนัง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฉยๆ
เอ้ยพี่เขาติดมุมแล้วพี่
โอ้โห
โอ้ยพวกมึงกลัวอะไรกันขนาดนั้นน่ะมานั่งนี่ดิ ไม่กัดหรอก
กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวทำไม
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยออมใจเย็นออมใจเย็น
โอ้ยกูสางเลยสัตว์
อ่ะเอาแบบนั่งดีๆละ
หน้าสะหน้าสะบัดหน้าเชิดมันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกันเอาคุกกี้มาให้
โอ้ยไม่เอาร้านคาร์เนชั่นร้านกากโอ้ไม่
ให้คุกกี้ทำไมกัน
เฮ้ยเขามี
เห็นอร่อย
โอ้ยพี่
แบรนด์ไอ้ชิบหาย
พี่พี่กูสั่งแล้วมามามากูช่วย
เดี๋ยวกูโดนฟ้อง อ่ะ อยากกินคุกกี้อ่ะคุกกี้
อันนี้มามามาวางนี่เอาเอาไอ้เหี้ยไม่ใช่
อ้าวติดพื้นซะแล้ว
อืม
อ้าว
วิดพื้นเอาหนึ่ง
เฮ้ยปื้ม
เออเอเออเออ
นี่
วิดพื้นไปหนึ่ง
ไอ้ปื้ม เถอะไปดิ
สองสาม
อ่ะโม
นะ
อ๋ออ๋อ
โมมานั่งนี่มา
ไอไอนี่ติดลมเว้ย
เออ
อ่าโอเค
เออค่อยสงบขึ้นสักที
เอ้ยเอาใครเอา
เฮ้ย
เออ
เบียร์ป่ะมีใครเอาเบียร์ป่ะเดี๋ยวเอามาเพิ่ม
เอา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 แกงส้ม
เออได้ได้ได้
ได
ด้วยที่ไอ้ปื้มทำอ่ะ
ขอน้ำแล้วกัน
้
แกงส้มอ๋อโอเคได้ได้
เออมึงเมาแล้วมึงไปนอนไหม
เอ้ย
เฮ้ยพี่ผมไม่เมาพี่คิดไปเอง
อื้อหือ
เอ้ยหลบหลบหลบ
พี่เบื่อเจอ
หลบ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 ไม่ใช่ของใคร
เฮ้ยเหมือนไอ้ซอสจะมีเด็กไม่ใช่เหรอ
ฮะ
โอ้ยคิดไปเองไม่ดี
มีเด็กด้วยเหรอเราอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไดโนเสาร์
จำได้ว่ารุ่นน้องเราอ่ะรุ่นน้องเราอ่ะที่โดดที่ไอ้ปื้มสนิทอ่ะไปโดดยางด้วยอ่ะชื่อแตนอ่ะ
โอ้ย โอ้โห
อืม
จำได้ปะ
เอ๊ะ
คิดไปเองพี่
เว้ย
อ๋ออ๋อ
เอ๊ะ
กูเออวันหยุดกูเห็นมันเดินไปไอ้
อ๋อ อ๋อ
เอ้ยร้ายเหรอร้ายเหรอ
นี่ดูหนังด้วยกัน
อ๋อที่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 หน้า
ร้ายเหรอร้ายเหรอ
กระจกบานหนึ่งแตกแล้วอะ
เขาเหมือนที่หน้าเขาเหมือนฉลามอะนะ
ใช่แต่แต่กระจก
เอ้ยจะลงฉลามเหรอจะต่อยเอ้ย
เอ้ ยมาดิมาดิ
เอ้ ย
มาดิมาดิ
เอ้ยห้ามห้ามห้าม
มาดิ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 มา
มาดิ
ใจเย็นใจเย็น
ดิมาดิ
ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอยอยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการเธอมีหวานใจแล้วฉันนั้นก็เข้าใจเธอไม่อยากเป็นของใครนอกจากของหวานใจเธอ
รู้ว่าเธอนั้นมีเจ้าของรอฉันทำได้เพียงแค่มองเห็นเธอรักกันรู้สึกว่าคันลูกตายหน้าจืดมันดีตรงไหนแค่อยากให้เธอลองพูดมาทำความเข้าใจพยายามจะ understand แต่ฉันกลับเสียใจ on the other hand โลกความจริงมันโหดร้ายไม่ใช่วันเล่นแลนพอเธอเดินไปลงเอยกับเขาและกลายเป็นฉันที่แพ้จบตอนสุดท้ายเราไม่ได้คู่กันจนถึงวันฉันตายผลสุดท้ายมันคู่กรรมอย่าให้ฉันเจอเพราะว่าคงได้สู้กันเป็นกระต่ายสุดอัปลักษณ์ที่ไม่มีวันได้คู่จันมองดูเธอมีความสุขอยู่ห่างไกลนับวันเดือนปีจนเวลามันผ่านไปในบางครั้งที่ทำให้เธอลำบากใจแต่ฉันเริ่มรอไม่ไหวแล้วตัวฉันนั้นจะจากไป yeah.
อยู่ที่เดิมแล้วเธออยู่เป็นประจำฉันเข้าใจว่าเธอยังไม่ต้องการฉันได้แค่รอได้แค่ฟอไม่ได้คอฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะรักได้แค่คอย
พี่ไม่คนข้างรักคือแบบว่าน้องไม่คนน่ารักก็ไม่รู้จะให้บอกยังไงก็เอาเป็นว่าแก้มน้องหน้าฟัดแววตาของน้องก็คือน่ารักรอยยิ้มของน้องก็โคตรน่ารักไม่ต้องถามว่าพี่เป็นอะไรพี่บอกได้เลยว่าพี่บ้าครับ พี่หัวใจจะวายเพราะว่าน้องทำพี่ละลายไม่ใช่เพราะว่าพี่แรปแต่เป็นเพราะความน่ารักมันกระจายพี่รับรองได้เลยว่าอยู่กับพี่น้องจะปลอดภัย